สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ครับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องแปดโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ อยู่ที่โดมสาวน้อย ย่างได้แล้วพี่น้องย่างได้แล้วนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับโอ้ อลังการมากครับ อากาศดีครับวันนี้ มีลมนิดๆนะครับ โอ้ลงชุดลงหยังตากชุดแล้วพี่น้อง นะครับ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ตากชุดจากอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะซ้อมนะครับ ฤดูกาลใหม่ ใครจะมาอีกก็รอติดตามเด้อพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆครับ ที่โดมยามเช้า ยามเช้าครับ โอ้ลมดีครับมื้อนี้แสดงว่าฝนตกทางอื่นได้นี่ ลมวอยๆครับ โอ้ชุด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  ตากชุดตากอะไรนะครับ โอ้คุณน่ะ โพดเนาะมีห้องมีหยังเนาะ ยัง โอ้รถสิบล้อสิบสองล้อ บรรยากาศยามเช้าครับ อืม เฮ็ดหยังกิก กอด กอดเป๊ปซี่แต่เช้าเนาะ อุดรธานี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทำอะไรกันทำชุดเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ แม่หมองหมองยูไหม สุดยอดเลย คือทำนี่ล่ะ อืม โอ้โห มองนี่เย็นดีวะเนาะ
ล่มเยอะจ้ะ
ลมเลย ทำอะไรกินเช้านี้
ว่า หุงกับเขาไว้ยังไม่สอบความว่าเห็ดนะพ่อ
อ๋อ
อัน ออกงานบอกพุ่งถุงหนึ่งสามมือว่าเหมือนเพราะว่าบอกพุ่งสองถุงไหมเกี่ยงตับไม่บอกเรียนซ้ำนี่ล่ะ
สุดยอด
จะได้ไปซื้อที่ของได้บัดนี้ที่แรกว่าจะบอกไป
บ่มีแนวกินเราก็ตำตั่วเนาะ
แม่มันไม่ต้องกินข้าวเหนียวกับตำบักหุ่งเนาะ
อืม มื้อวานเจ็บตีนเกือบตาย โต๊ะล้มทับมื้อนี้
เอาคือ โอ้บัดนี้ถอดได้บัดนี้
เออถอด
โตยัง
โต๊ะ อั่น รถนั่นแหล้ว ย่างก็บ่ได้มื้อวาน
คือเห็นนั่นให้ลูกน้องมาถ่ายคลิปบ่
เออย่างบ่ได้
ที่ก็ถ่ายกับเว้านั่นแหละว่ามันยางอยู่ซื่อๆสนอก
เพิ่งเพิบเพิ่งเพิบไป <laughs> หนุ่ยมื้อนี้กลับบ้านแล้วบ่นี่
จับหมู่บ้านได้ได้พอ
อุ้ย ยาวเลยเนาะ
โอ้ยก็เป็นแต่ย่างไปดอกมันเหลืออยู่สามงานเองเนาะ
แม่น ก็เหลืออะไรอุดร
ก็บ่กลับขึ้นมา
เมืองเลย
ถามมาปิดว่องหุ่น
แม่น พอกะเทินเนาะมาก็ได้
สามงานได้พอกรุงเทพบ่ต้องนับ
เออบ่บ่ ปฐมก็มาหมดแล้วนะเขาสู้ไม่ไหว
เออปฐมก็มาแล้ว ก็ก็สงสัยเจ้าเดียวกันนั่นแหละมั้ง
อืม อาจนอนบ่
จ้ะ
อืม แป๊วดิแป๊วบ่ทันตื่น
แล้วก็ได้นอนอยู่เด้
โอ้แป๊วแป๊วกลับบ้านเออเออ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับบรรยากาศ ที่โดม ยามเช้านะครับ พาพี่น้องเลาะเลาะเลาะ ลองลอง ดอก เขาเอิ้นดอกหยังหือนี่หือ โอ้หอมมากเลย บรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศดีมาก ๆ เลย บ่มีหยังถ่ายดอกพี่น้องช่วงนี้ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บรรยากาศที่โดมนะครับ สวัสดีครับ